ตอนนี้อย่างที่บอกว่าของกินของอร่อยรอทุกท่านอยู่มาได้ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับอ่ะตอนนี้ ครอบครัวลีโอจ๋ามาแล้วนะลีโอ
วอร์มเสียงก่อนไหมวอร์มเสียง
สมมุติว่าลีโอต้อนรับเขาเลยนะเขากำลังก้าวเท้าขึ้นบนเวทีปุ๊บเจอปุ๊บเห็นปั๊บความหล่อและสกิลของเขาเราเรากรี๊ดพร้อมกันหนึ่งสองสาม ให้กรี๊ดไม่ได้โอ้โหแม่ แม่นะดูกรี๊ดนะ อย่างนี้ อ่ะ
เอาดังๆโอ้โห
อะไรนะแม่
นี่ ลูกมาแล้วเมื่อไหร่ลีโอ
ให้ลูกแต่งตัวนิดนึงได้ไหม
รอแป๊บเดียว
ให้ลูกดื่มน้ำได้ไหม
รอแดนเซอร์แป๊บนึงเดี๋ยวน้องก็สนุก
อะไรนะ
แล้วเรา <laughs> นี่แหมพอน้องมาพวกฉันไม่มีความสำคัญเลยนะ แม่
แหมรู้อย่างนี้นะเมื่อกี้นะไม่แจกหนักหรอก
เออ
อะไรนะ
ไม่ใช่อะไรหรอก
อะไร แม่เอาอะไร
ไม่ใช่อะไรหรอกเขารีบไล่เราอ่ะเพราะว่าเขาอยากเต้นแล้ว อะไรนะอะไร แจกกล้วย
เนี่ยบอกไม่ให้คุยเรื่องกล้วยมาคุยเรื่องกล้วยอีกแล้วเดี๋ยวยาวนะ เออเดี๋ยวจะเล่าตำนานกล้วยนะ แม่บอกว่ากล้วยกล้วยกล้วย
อะไรนะ